วอลเปเปอร์ติดผนังลายหินอ่อนแบบม้วนในราคางบหลักสิบ สามารถติดตั้งเองได้ง่าย ตัวนี้มีกาวในตัวค่ะ แล้วถ้าใครเบื่อผนังกระเบื้องที่เป็นสีขาวแบบนี้ทำความสะอาดยาก เช็ดคราบ เช็ดถูออกได้ยาก เราแนะนำเป็นวอลเปเปอร์ลายหินอ่อนตัวนี้ของเราเลย เพราะวอลเปเปอร์ตัวนี้ของเราพื้นผิวเขาจะเป็นแบบมันเงา เขาจะสามารถโดนน้ำได้และกันน้ำได้ และที่สำคัญยังใช้เป็นน้ำยาเป็นกรด น้ำยาเป็ดโปลาดขัดถูได้เช่นเดียวกัน วอลเปเปอร์ลายหินอ่อนตัวนี้ของเราสามารถนำไปติดตั้งโต๊ะได้ หรือทุกคนจะนำไปติดตั้งอย่างเช่น built-in หัวเตียงนอนก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นผนังไม้ ผนังปูน หรือจะเป็นผนังกระเบื้องแบบนี้ก็สามารถติดตั้งได้ ขอให้เป็นผนังเรียบอย่างเดียวนะคะ หรือผนังที่ไม่มีความชื้น ขอให้เป็นผนังที่แห้งสนิทก่อนที่เราจะนำวอลเปเปอร์ไปติดตั้งนะคะ ส่วนสำหรับนะคะผนังที่เราเอาไปติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นตามร่องยาแนว ถ้ากระเบื้องของเรา